ซึ่งเกมนี้มันก็แตกต่างจากเกมนัดก่อนนะครับเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยเขาตั้งรับลึกแล้วก็เน้นจังหวะสวนกลับแต่ว่าซึ่งก็ไม่รู้ว่ายิงเซฟมาโน่ไปด้วยหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมฮะ <laughs> ผมแซวนะผมแซวและแหล่งข่าวของผมเองก็แจ้งมาย้ำอีกรอบหนึ่งว่าจริงนะครับข่าวนี้นะครับปิดดีลกันแล้วจริงๆนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเวียง ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับอันนั้นว่าในคลิปนี้จะมาพูดถึงผลงานของฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่กันนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเกมอุ่นเครื่อง FIFA Day นัดที่สองครับก็ปรากฏว่าเราก็บุกไปเฉือนชนะฮ่องกงไปได้แบบหวุดหวิดเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะฮะซึ่งก็เหมือนเดิมครับในคลิปนี้จะมาพูดภาพรวมแล้วกันนะครับจะไม่ลงลึกรายละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปตามสไตล์ของผมนะคุณผู้ชมฮะเกมนี้ใครได้ดูบ้างครับคุณผู้ชมซึ่งมาโน่เนี่ยไปสัมภาษณ์ก่อนเกมให้มีประเด็นซะอย่างนั้นเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของอยากลองทีมนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้แฟนฟุตบอลเนี่ยก็จับจ้องอยู่เยอะเลยนะครับซึ่งก็โดนถามเขาเองก็พูดว่ามันคือเกมอุ่นเครื่องนะครับถ้าไม่ให้ลองในเกมอุ่นเครื่องแล้วจะไปลองในเกมไหนนั่นเองก็โดนกระแสวิจารณ์ไปพอสมควรนะครับก่อนเกมนะครับฉะนั้นเกมนี้ต้องเน้นผลอย่างมากเลยสำหรับมาโน่นะครับซึ่งในเกมนี้ทางมาโน่เองก็จัดทัพแบบเดาไม่ยากนะครับอย่างที่ผมทำคลิปวิเคราะห์ preview ไปนั่นเองนะครับก็มีธีรศิลป์สารัชชนาธิปสุประโชคลงเล่นเหมือนเดิมนะครับเป็นชุดแกนหลักนะฮะซึ่งรูปเกมเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยก็เหมือนเดิมแหละฮะคุณผู้ชมฮะโอกาสมีแต่ทำไม่ได้นะครับไม่คมบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเกมนี้พยายามที่จะเร่ง speed ของบอลอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สามารถที่จะแย่งบอลมาจากคู่แข่งได้ดีด้วยนะครับเพราะเกมที่แล้วเนี่ยไปเปิดโอกาสให้ไต้หวันเล่นนะครับก็มีจังหวะที่เกือบโดนไปหลายทีเหมือนกันสำหรับเกมนัดที่แล้วนะครับซึ่งเกมนี้มันก็แตกต่างจากเกมนัดก่อนนะครับเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยเขาตั้งรับลึกแล้วก็เน้นจังหวะสวนกลับแต่ว่าหลายๆจังหวะเขาเองก็ไม่ได้สร้างความอันตรายให้เราเท่าไหร่ไม่เหมือนกับไต้หวันที่ต้องบอกเลยว่ามาทีไรเนี่ยเสียวทุกทีนั่นเองนะฮะสุดท้ายเนี่ยมาเป็นธีรศิลป์แดงดานะครับมายิงในช่วงครึ่งหลังนะครับก็เท่ากับว่าสองนัดยิงสองลูกนะครับไหนใครว่ามุ้ยหมดแล้วนะฮะ <laughs> อย่าหาว่าผมอวยเลยนะฮะมุ้ยเนี่ยนะฮะผมรู้จักมุ้ยซังคนนี้ดีนะครับมาตรฐานฝีเท้าเนี่ยไม่เคยตกเลยนะครับเขารักษามาตรฐานการเล่นได้ดีอย่างมากเลยนะครับแม้ว่าจะอายุ สามสิบห้า แล้วก็จริงแต่ว่าวิธีการเล่นนะครับร่างกายแล้วก็ความเด็ดขาดนี่ต้องบอกเลยว่าทำน้องๆวัยรุ่นนี่อายไปเลยนะฮะพึ่งพาได้เสมอนะครับคนนี้นะครับวางใจได้ในแดนหน้านะครับก็น้องๆรุ่นหลังดูไว้ดีเลยนะครับวิธีการเล่นของพี่มุ้ยนะครับต้องบอกเลยว่าคนนี้สุดเกินบรรยายจริงๆนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่ายิงเซฟมาโน่ไปด้วยหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมฮะ <laughs> ผมแซวนะผมแซวแต่หลังจากที่ได้ประตูนำแล้วเนี่ยโอ้โหฮ่องกงเขาก็เหมือนรู้ตัวนะครับว่าโอ้โหวันนี้แฟนฟุตบอลมาเชียร์เขาเยอะนะครับก็เลยเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับเล่นเกมบุกเพื่อเอาใจแฟนบอลของตัวเองครับปรากฏว่าเราเนี่ยจัดกระบวนเกมรับกันวุ่นเลยนะครับในช่วงท้ายนะครับเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันเป็นสิ่งหนึ่งที่ยังต้องให้มาโน่กลับไปคิดนะครับเพราะว่าบุกสนุกครองบอลดีก็จริง นะครับแต่ถ้าเจอคู่แข่งที่โหมใส่ดูท่าแล้วเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยยุบง่ายเลยนะครับถ้าฮ่องกงคมๆหน่อยนี่เป็นเรื่องนะครับในช่วงท้ายนะฮะแล้วถ้ามองไปถึงเอเชียนคัพเนี่ยโอ้โหซาอุโอมานเนี่ยโหดๆทั้งนั้นนะครับในเรื่องของเกมรุกซึ่งพวกเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่ามีทีสองทีเนี่ยก็ทำได้แน่นะครับก็ต้องไปหาวิธีแก้ไขให้ได้นะครับเรื่องของเกมรับต้องเล่นให้เป็นด้วยนะครับนะฮะแม้ว่าจะบุกดีก็จริงแต่ว่าเกมรับต้องใส่ใจด้วยนะฮะซึ่งรายการต่อไปของทัพช้างศึกชุดใหญ่เนี่ยก็เป็น FIFA Day นะครับแต่ว่าจะเป็นรายการฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ สี่สิบเก้า นะครับก็จะเตะในวันที่ สี่ถึงสิบสอง กันยายนนี้นะครับซึ่งไปจัดที่เชียงใหม่นะครับมีอินเดียอิรักแล้วก็เลบานอนนะครับมาร่วมศึกในเที่ยวนี้ก็รอติดตามกันต่อนะครับสำหรับช้างศึกใน FIFA Day เดือนกันยายนนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาไปดูอีกประเด็นหนึ่งครับไปที่ตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่ก่อนหน้านี้มีแววว่าจะได้ไปเจลีกนะครับเพราะว่าอุระวะเรสเนี่ยสนใจจะดึงเจ้าตัวไปร่วมทีมนะครับซึ่งฝ่ายบริหารเมืองทองเองก็กำลังเจรจามาหลายสัปดาห์แล้วนะครับซึ่งผมเองก็ได้ทำคลิปไปบ้างแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้ไปจริงๆนะครับเหลือเพียงข้อตกลงอะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะครับล่าสุดเพจพี่บีบางปะกงนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลเช่นเดิมนะครับซึ่งผมนำข้อมูลจากเพจพี่บีเนี่ยมาทำคลิปอยู่ประจำเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับก็ได้โพสต์บอกข่าวดีกับแฟนๆว่าตอนนี้การเจรจาทุกอย่างระหว่างเมืองทองกับอุระวะเรสเนี่ยบรรลุข้อตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยจะเดินทางไปเซ็นสัญญาแล้วก็เปิดตัวกับสโมสรอุระวะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นสัญญายืมตัว หก เดือนนะครับในช่วงเลกที่สองของเจลีกนะครับถ้าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ดีจนอุระวะพอใจก็จะมีออปชั่นซื้อขาดกันต่อไปคล้ายๆกับดีลของเจหรือว่าดีลของสุภโชคอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันว่าให้น้องเนี่ยไปโชว์ฟอร์มดีที่นู่นนั่นเองนะฮะซึ่งเพจนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างแม่นนะครับสำหรับข่าวนะครับเพราะว่าพี่บีเองก็สนิทกับฝ่ายบริหารของเมืองทองด้วยนะครับและแหล่งข่าวของผมเองก็แจ้งมาย้ำอีกรอบหนึ่งว่าจริงนะครับข่าวนี้นะครับปิดดีลกันแล้วจริงๆนะครับซึ่งทีแรกผมก็ได้ข่าวมาจากฝ่ายบริหารเมืองทองเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วด้วยนะครับว่าโอกาสอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการพูดคุยเรื่องของข้อตกลงอะไรบางอย่างนะครับถ้ายืนยันมาอย่างนี้จากหลายๆฝ่ายนะครับก็เท่ากับว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันพุ่งไปถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนั่นเองครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เหลือเพียงประกาศทางการจากฝั่งญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับก็รอติดตามกันให้ดีนะฮะสำหรับเรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการฟุตบอลไทยที่จะมีนักเตะไทยไปลุยเจลีกอีกหนึ่งคนนั่นคือเอกนิษฐ์ปัญญานั่นเองนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ